วันนี้มาชมศึกมวยไทยคาดเชือกในรุ่นน้ำหนัก 63 กิโลกรัม ระหว่างฝ่ายแดง อุสมาน ดากา อายุ 21 ปี จากประเทศโมร็อกโก กับคู่ชกฝ่ายน้ำเงินก็คือซุปเปอร์บอน น้องแพรลูกสาวกำนันกุ้ง อายุ 19 ปีจากประเทศไทย วันนี้ไทยกับโมร็อกโกมาเจอกันนะครับ อุสมานี่สูง 179 เซนติเมตรชกมา 22 ครั้งชนะ 16 แพ้ 6 ไม่มีเสมอนะครับ ส่วนซุปเปอร์บอนชกมา 71 ครั้งชนะ 41 แพ้ 27 เสมอ 3 ไม่มีเสมอนะครับ สูง 178 เซนติเมตรนะครับ ความสูงใกล้เคียงกันนะ โอ้หมัดอุสมาหมัดไปเตะไป ดูยกที่หนึ่งกันได้เลยนะครับ โอ้ซุปเปอร์บอนเตะผ่าหมากไปเลย อุสมาเจาะยางอุสมาเตะวืดไปโดนซุปเปอร์บอนเจาะยางคืนเลยซุปเปอร์บอนจากประเทศไทยจากประเทศไทยนี่ฝีมือดีเลยนะครับ มาจากศรีสะเกษประเทศไทยอุสมานยังเป็นฝ่ายบุกว่าหมัดวืดไปเตะไปซุปเปอร์บอนหมัดขึ้นเหมือนกันนะครับอุสมาโอ้หมัดตั้งหมัดโอ้โดนหมัดหงายหลังลงไปไม่มีอะไรเป็นการเสียหลักกรรมการไม่ว่าอะไรเป็นซุปเปอร์บอนอ๋อโดนถีบเลยซุปเปอร์บอนเตะไปซุปเปอร์บอนถีบโอ้ต่างหมัดต่างวืดไปด้วยกันซุปเปอร์บอนจับราคาได้หมัดคืนเลยซุปเปอร์บอนผลักไว้ซุปเปอร์บอนเตะเข้าไปเต็มๆเลยซุปเปอร์บอนหมัดหนึ่งสองเข้าหน้าอุสมาหมัดเข้าลำตัวถีบไปโอ้ยังออกอาวุธกันซุปเปอร์บอนเตะไปครั้งนึงโอ้มวยไทยมันต้องเตะเตะหนักเลยนะครับซุปเปอร์บอนมวยไทยต้องเตะให้ดูเลยอุสมาเจาะยางเหมือนกันอุสมานหมัดสองวืดไปซุปเปอร์บอนหมัดวืดเหมือนกันอ้าวอุสมาก็เตะสวนเอาศอกวืดไปเตะวืดไปเลยอุสมาซุปเปอร์บอนหมัดทุบเข้าไปอุสมาเจาะยางซุปเปอร์บอนเตะโอ้ลูกเตะของซุปเปอร์บอนนี่หนักๆทั้งนั้นเลยนะครับอุสมาจะมาอุสมาเจาะยางเตะมาซุปเปอร์บอนเตะคืนกันโอ้ลูกเตะนี่จะออกไปทางซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนมาเข้าลำตัว มีน้ำหนักกว่านะครับอุสมานก็ยับซุปเปอร์บอนก็ยับอย่างยิงยักษ์ใส่กันอยู่โอ้หมัดสวนกันเลยนะครับแลกกันเลยนะครับซุปเปอร์บอนเตะไปอุสมาหมัดมาหมัดมาเตะมาโอ้โดนถีบล้มลงไปหงายหลังลงไปอุสมายับมาซุปเปอร์บอนยับคืนต่างคนต่างยับอยู่อุสมาเจ้าย่างซุปเปอร์บอนเตะไว้โอ้ลูกเตะของซุปเปอร์บอนทำให้อุสมาชะงักเหมือนกันอุสมาหมัดวืดไปถีบมาจับขาได้หมัดขึ้นเลยซุปเปอร์บอนต่างคนต่างหมัดเตะมา โอ้ลูกเตะของซุปเปอร์บอนทำให้อุสมาชะงักอยู่เหมือนกันนะหมดยกที่หนึ่งนะครับ ยังคู่คี่สูสีกันอยู่นะครับ ว่าต่อกันยกที่สองเลยกรรมการเตรียมพร้อมแล้วลุยอุสมาหมัดไปเตะไปถีบหน้าเลยโอ้ซุปเปอร์บอนเตะคืนเหมือนกันอุสมาหมัดสองเข้าไปหมัดสองไปเตะไป ซุปเปอร์บอนผลักเข้าไป อุสมาเจาะยางซุปเปอร์บอนหมัดเข้าลำตัวเตะไป อุสมาหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าเตะมาโอ้โดนผลักล้มลงไปไม่มีอะไรลุกขึ้นมาไหม ซุปเปอร์บอนยับเตะไป หมัดทั้งสองข้างหน้าไป อุสมาเจาะยาง ซุปเปอร์บอนเตะคืนเหมือนกันโอ้เตะเข้าเต็มๆเลยอุสมาหมัดวืดไปหมัดวืดไปโอ้หมัดมานี่โดนกะร่วงเลยนะครับหมัดวืด ต่างคนต่างหมัด อุสมาหมัดเข้าลำตัวหมัดเข้าหน้าเตะมา อุสมาถีบ ซุปเปอร์บอนเตะไปอุสมาหมัดสวนเลยอ้าว ต่างคนต่างหมัดอุสมาอู้แลกหมัดกันเลยสามหมัดแลกกันเลยอ้าวหมัดมา แลกหมัดกันเลยอ้าวต่างคนต่างแลกเลยใครดีใครอยู่ใครจะแม่นกว่ากันอู้เป็นซุปเปอร์บอนแม่นกว่านะครับ อ้าวซุปเปอร์บอนศอกไว้ซุปเปอร์บอนศอกไว้อุสมาก็ศอกคืนเหมือนกัน โอ้ ดูเดือดเลยยกนี้นะครับอุสมาหมัดมา หมัดทั้งสองวืดไปอุสมา ซุปเปอร์บอนเตะสวนเลยอุสมาหมัดหมัดวืดเตะวืด ซุปเปอร์วืดเลยตอนนี้อุสมา ซุปเปอร์บอนหมัดสองหน้าอุสมาหมัดขึ้นเหมือนกันโอ้หมัดท้ายวืดนะหมัดวืดนะต่างคนต่างวืดโอ้ซุปเปอร์บอนโดนหมัดเป๋ไปนะครับอ้าว อุสมาลุกเลยนะครับ ตอนนี้ซุปเปอร์บอนต้องกอดไว้กรรมการแยกมา อุสมาขยับเข้าไปอุสมาขยับเข้าไป อุสมาหมัดวืดจนซุปเปอร์บอนหมัดสวนเลย อุสมาหมัดวืดอีกครั้งหนึ่งซุปเปอร์บอนหมัดสวนเลย อ้าววืดอีกครั้งหนึ่งโอ้วืดอีกครั้งหนึ่งวืดอีกครั้งหนึ่งโอ้ซุปเปอร์บอนนี่จับทางแล้วตอนนี้อุสมาหมัดวืดไปวืดมาแล้ว อุสมาหมัดวืดโดนซุปเปอร์บอนหมัดสวนเลย หมัดเริ่มไม่เข้าเป้าแล้วตอนนี้อุสมาซุปเปอร์บอนกอดเข้าได้ล็อกคอมา เหวี่ยงมากรรมการแยกมา อุสมาหมัดวืดอีกครั้งนึงโอ้ยวืดแล้วเสียหลักหัวเสียบไปเองนะครับ ซุปเปอร์บอนยับไว้ อุสมาก็ยับคืน ซุปเปอร์บอนหมัดสองข้างหน้าโอ้เสียถลาไปเลย อุสมายับมา ซุปเปอร์บอนก็ยับเหมือนกันต่างคนต่างยับซุปเปอร์บอนถีบอุสมา หมัดก็ยับเข้าไปซุปเปอร์บอนหมัดเข้าหน้าเลยโอ้โห หมัดของอุสมาวืดแล้วตอนนี้ซุปเปอร์บอนหมัดดักกินเลยนะครับหมัดเข้าหน้าเข้าหน้าไปซุปเปอร์บอนหมัดเข้าหน้าโอ้สุดหงายหลังไปเลยกรรมการต้องนับเลย เดินเข้ามาหมัดวืดไปวืดมาโดนหมัดสวน กรรมการต้องนับเลยนะครับ อ้าวว่าไงยังสู้อยู่ยังสู้อยู่ กรรมการนะว่าสู้อยู่อ้าวมาลุยกันไหม สุวรรณหมัดยับยับเข้าไปสุวรรณหมัดเข้าหน้าโอ้ อุสมานหมัดเป๋ไปเป๋มาสุวรรณหมัดเข้าหน้าไปเข้าหน้าไปหมัดกระแทกเข้าหน้าหมัดทั้งสองเข้าหน้าไป โอ้อุสมานนี่เป๋แล้วครับตอนนี้โอ้หมดยกระฆังช่วยเลยนะครับโอ้ยซุปเปอร์บอลเสียดายเลยนะครับ กำลังจะไล่ยำอยู่ดีๆระฆังช่วยเลยนะครับดูว่าโดนยังไงนะครับ อุสมากำหมัดเข้ามาเนี่ยสุวรรณเตะไป นี่จังหวะที่ซุปเปอร์บอลเดินก่อนนั้นโดนก่อนนะครับ สุวรรณก็ต้องได้กอดล็อกไว้เหมือนกัน อุสมานเนี่ยหมัด ต่างหมัดต่างแลกกันเลยนะครับ โอ้คนหนึ่งหมัดคนหนึ่งศอกเลย โดนหมัดนี้เต็มๆเลยนะครับนี่ อุสมาเดินเข้ามา นี่สุบอลหมัดดักเข้าเต็มๆหงายหลังไปเลยนะครับ หมัดขวาเข้าเต็มๆเต็มๆหน้าเลยนะครับ โอ้โหเข้าเต็มๆแก้มเลยต้องล้มไปมาว่าตอนยกสุดท้ายยกที่3นะครับ มาดูว่าซุปเปอร์บอลจะ ปิดเกมได้หรือเปล่านะครับ เอากรรมการเรียกมาเอาลุย โอ้เตะแล้วล้มไปเองนะครับอุสมา จับมา สุวรรณก็จับคืนเหมือนกัน ยังยึกยักใส่กันอยู่อุสมาหมัดวืดไปเตะวืดไปอีกครั้งหนึ่งโอ้ วืดไปวืดมาแล้วตอนนี้อุสมาหมัดไม่เข้าเป้าแล้วสุวรรณเจาะยาง สุวรรณยับไว้ยับไว้อยู่นะครับ อุสมาก็หมัดจับเข้าลำตัวเตะเจาะยางมาอุสมานหมัดจับเข้าหน้าไปเตะไปโอ้อุสมาหมัดวืดไปโดนถีบล้มลงไปเลยนะครับโอ้ หมัดวืดไปวืดมาโดนถีบล้มลงไปเลย อุสมาจับไว้ สุวรรณก็ยับคืน อุสมาเจาะยางสุวรรณหมัดเข้าหน้าไป อุสมาหมัดคืนเหมือนกันเตะมา สุวรรณหมัดเข้าลำตัว สุวรรณจับไว้อุสมาก็ยับคืนเหมือนกันอุสมาหมัดวืดโอ้ โดนเจาะฐานล่างล้มไปก่อนนะครับอุสมา สุวรรณผลักเข้าไป โอ้โดนหมัดกระแทกเข้าหน้าล้มลงไปอีกครั้งหนึ่งโอ้ เป๋เลยนะครับกรรมการไม่ว่าอะไรยัง กรรมการไม่ว่าอะไรครับสุวรรณหมัดหนึ่งสองเข้าหน้า อุสมาจับมาอุสมาหมัดเข้าลำตัว สุวรรณเตะไป ยังหมัดเบือดไปอีกครั้งหนึ่งอุสมา หมัดแจนกะครั้งเดียวจบเลยนะครับ ทิ้งไปทั้งไหลเลย สุวรรณยับยับไว้ ยังใช้หมัดยับรบกวนอยู่นะครับ อุสมาก็หมัดยับมาเหมือนกัน เอาถีบมา สุวรรณโดดถีบเลย อุสมาหมัดวืดไป ยับไว้ เจาะยางมาอุสมา สุวรรณก็ ยับรบกวนอยู่เหมือนกัน ยับรบกวนอยู่เหมือนกันนะ โอ้โหโดนหมัดยับ กระแทกเสียหลักล้มไปกรรมการว่าไม่ว่าอะไรนะครับลุกมาไหม ยังใช้หมัดยับ โอ้หมัดฮุบวืดไปเหมือนกันอุสมา เริ่มผ่อนเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ สุบรรณก็ยับจะโอ้เตะตีลังกาเตะแต่วืดไปนะครับ อุสมาใช้ท่ายากนะครับ หมัดวืดมาเตะวืดไปอีกครั้งหนึ่งอุสมาโอ้ตอนนี้หมัดวืดไปวืดมาแล้วนะครับ ไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ สุวรรณนี่ยับกระแทกหน้าเข้าไป เอาจบเกมนะครับ ก็ขอโทษขออภัยกันนะครับ ก็ ก้มกราบไปที่กันเลยนะครับ อุสมา ต่างคนต่างมั่นใจอยู่นะครับ ก็เป็นนั้นว่าซุปเปอร์บอลน้องแพรลูกสาวกำนันกุ้งเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ ก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับ